ฮัลโหลฮัลโหลมีเรื่องดราม่าว่ะเย็ดเข้ <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดูไปตาหนึ่งครับ แม่งเล่น hack กันยศ Global Elite ไอสัตว์ คือแม่ง live stream โชว์ด้วยเย็ดเข้ไม่ธรรมดามากอะบอกเลย JEDDOO แม่งเอาเรื่องว่ะ เปิด hack แล้ว live stream <laughs> ยอมใจแม่งว่ะเดี๋ยวไปดูในเกม โอ้เนี่ยเนี่ย option ไอสัตว์ option มาเลยเนี่ย เมื่อกี้แม่งเปิด option ที่กูดู นี่ครับยศ
ใครเจอได้ปวดหัวเลยเฮีย
มึงดูยศมันดิ ไอ้เหี้ย L E L E แล้วแม่งมี Global Elite เฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยเว็บไหนวะบอกบ้างดิ
เอา เอามาบูทแรงให้เพื่อนเปล่า
เออ boost rank อ๋อเรา boost rank
ใช่ป่าวะแต้มศูนย์เพื่อนมันได้ยศด้วยเหรอ
คนไทยนะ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 พิมพ์ไทยอ่านะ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 เปลี่ยนภาษาไม่ติด ให้เจแปน มีมีดด้วยเอโด Global Elite ยังยังไม่เปิด hack เดี๋ยวรอมันเปิด hack ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
เปิดกล่องเหรอไฮ
มาครับเปิดแล้วฮะ
อืมไม่ใช่เปิดโปร
hack เปิดแล้วครับ ไอ้เหี้ย hack แม่งมีเปลี่ยนมีดด้วยไอ้สัตว์งง
งง
โอ้โห
นี่เดี๋ยวมึงดูไอ้สัตว์คนไทยล้วนนะกูร็อกไทย China hacker อือหือ มึง hack ทั้งทีมแล้วปะเนี่ย
น่าจะใช่
นี่ครับ เดี๋ยวดูฮะเนี่ยฮะแม่งเปลี่ยนมีดได้ด้วยไอสัตว์เป็น เอ็ม ไนน์ Sapphire ม่วงน่ะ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 กรอบมาแล้วน่ะน่ะเห็นไหม อ่ะเรียบร้อยหัวแตกโอ้โหหัวแตกโอ้โห
โอ้โหโอ้
ไอ้ยิ่งกว่า pro player อีกไอสัตว์เอ้ย
อะไรวะเหี้ย
ทำอะไรกันเนี่ย
นั่งดู hack แม่ง live stream ไอสัตว์งง
เอาเอาไปดูต้านเอาไปดู
เฮ็ดเข้ทำได้ไงวะ เอาเว้ยเอาเว้ย
เหยื่อเหยื่อรายต่อไป
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหยิงทะลุเข้ามา
งงครับกูงงมาก มาต่อกันโอ้โหจังหวะนี้ ร้อยแปดสิบองศาก็มา เอาละเดี๋ยว โอ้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 
ทำเนียนเนียนเนียน
โอ้โหทะลุหัว Global Elite สุดยอดไปเลยอ่ะ แม่ นี่เขา boost rank กันอย่างนี้แหละ live stream ด้วยนะ สุดยอดอ่ะ
อ๋อ เลยฝั่งนู้น
free boost นี่ไง free boost ถึงกับ pause เลยทีเดียวครับ มา โอ้มีกำลังพิมพ์กำลังพิมพ์ ไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิต มันเล่น hack มันสนุกเหรอวะ เอ้า
อ้าวคอนเหรอ
ยอมแพ้เลยค่ะ โอ้ Supreme
ของได้อีกแล้ว
มึงได้ของอีกแล้วเหรอ โอ้โห หกศูนย์ global hack อีกต่างหาก แม่งพาสี่ดาวชัวร์เลยวะ โอ้โห แม่ง แอล อี กันหมดแล้ว โอ้โห สุพีมก็มาว่ะ เอาออกออกเลย อื้อหือ เอาออกเกมเลย เอา เอาจบการถ่ายทอดสดแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเฮียคนไทยแม่งมีงี้ด้วยเหรอว่าทุเรศเลยสัตว์ เล่นต่อดิ มีคนแบบนึงเนี่ย กูถึงอยากเล่น เออ จริง ต่อเหรอ
อยากเลิกไม่ได้อยากเล่น
นั่นแหละ ต่อเหรอ กำลังสนุกเลยสุโอ้ มึงสนับสนุน HACK ด้วย ไอ้เหี้ย ฮ่าว่ะ เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่ครับ